ครับวันนี้จะพามากินเมี่ยงคำ
เมี่ยงคำใบชะพู
เมี่ยงคำใบชะพูนี่ใบชะพูพี่น้องเตรียมพูไว้แล้ว เอาปั่นวิวสัก2 นาทีหน่อย <laughs> อันนี้เครื่องมันจะมีอะไรบ้างพี่อัน มีมะพร้าว
มะพร้าวคั่ว
มะพร้าวคั่วแล้วก็ถั่ว ขิง ไอ้ขิงข่าตะไคร้อยู่ฝั่งนี้นี่หว่า
เออ
ฮะ
มะพร้าวคั่วกุ้งแห้งแล้วก็ถั่ว
เออ อ๋อสามอย่างเนาะ
แล้วก็เครื่องผักก็
อันนี้ก็ หัวหอม อันนี้คือขิงใช่ไหม
อืม
ขิงแล้วก็มะนาวซอยนี่น้ำจิ้มมันทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ เนี่ย มาเดี๋ยวเรามาลองห่อกัน
เราใส่แล้วเนี่ยฮะ
เราใส่แล้วเราใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มมะขามบ่วะผมว่าน้ำจิ้มน่าจะมะขามนะ โอ้ยดูสีสัน บอกให้เอารถยนต์ไปไม่เอาไป มา
เป็นไงบ้าง
รอบ เข้าห้า
อร่อย
ดู
ตำบลพิจิตร ครั้งแรกชีวิต
เอาคำนึง
แวบเดียว เปรี้ยว
มันต้องมีความเปรี้ยวนิดนึงเนาะ
ใช่ถ้าไม่เปรี้ยวไม่อร่อย ขิง หอมหอม
ผมยัง พอไหมมะนาวพอไหม
ถึงใจอ่ะ จบไป พี่จ๊อบ
ปิดจ็อบไป โหนี่ห่อซะดีเลย โอ้โห แจ๋ว <laughs> แจ๋วครับผม